ทุกคนรู้จัก map ใน One Piece map นี้ไหมครับ map ที่ผู้เล่นสามารถตามหาผลปีศาจของตัวเองได้ทุกๆ 30 นาที map ที่มีระบบจุติ และผู้เล่นสามารถมีพลังของผลปีศาจได้ถึง 2 ผลพร้อมกัน และ map นี้ยังเป็นหนึ่งใน map ใน One Piece ที่เก่าที่สุดใน Roblox อีกด้วย มาสำรวจความเป็นตำนานของ map ที่มีอายุกว่า 16 ปีนี้กัน กับจำได้ไหม Roblox One Piece Legendary
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. 4736251, but my mind never.
One Piece Legendary ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2008 โดยผู้สร้างที่ชื่อ Oblivich โดยตอนนั้น map นี้ยังถูกตั้งค่าให้เป็น private ทำให้ map นี้เนี่ยคนทั่วไปยังไม่สามารถเล่นได้นั่นเองครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงมกราปี 2017 map นี้ก็ได้ถูกเปิดให้เล่นได้แบบสาธารณะ โดยผู้เล่นสามารถหาผลปีศาจได้จากการคุยกับ NPC ที่ชื่อแซม ซึ่งแซมจะมอบเข็มทิศให้เราเมื่อเรา on เกมครบ 30 นาที เมื่อเรากดคลิกค้างที่เข็มทิศจะปรากฏลูกศรสีแดง ซึ่งจะระบุตำแหน่งของผลปีศาจได้ และเมื่อเราตามลูกศรไปจนถึงจุดที่กำหนดแล้ว เราก็จะได้กล่องที่บรรจุผลปีศาจไว้ ซึ่งกล่องทั้งหมดจะมีทั้งหมด 4 ระดับได้แก่ Common Uncommon Rare และ Ultra Rare นั่นเองครับ ซึ่งผลในกล่องเนี่ยก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความหายากของกล่อง ซึ่งผลปีศาจดีๆเพียงผลเดียวเนี่ยสามารถช่วยให้เรา PVP เดินทางหรือฟาร์มได้ง่ายขึ้นมากเลยทีเดียว โดยระบบการฟาร์มของ map นี้คือการต่อยลมเพื่ออัพ stat หรือก็คือถ้าผู้เล่นอยากอัพค่า stat ไหนเนี่ยผู้เล่นก็ต้องใช้อาวุธประเภทนั้นในการกดโจมตีไปเรื่อยๆเพื่ออัพ stat นั้นนั่นเอง ส่วนค่า defense จะฟาร์มได้จากการถูก NPC หรือผู้เล่นอื่นตีเท่านั้นนะครับ ค่า defense ถึงจะเพิ่ม โดดน้ำไม่นับนะจ๊ะ และค่าฮาคิที่เราจะต้องเปิดฮาคิค้างไว้ ค่า stat เนี่ยถึงจะเพิ่มนั่นเองครับ แต่ map นี้ยังมีระบบที่อำนวยความสะดวกอย่างน้ำสมูทตี้ที่มีหลายสี โดยแต่ละสีก็จะเพิ่มค่า stat ที่แตกต่างกันออกไป และ map นี้ยังมีระบบที่ไม่เหมือนใครอย่าง Legendary Mode หรือระบบจุติที่เมื่อผู้เล่นมีค่า stat ทั้งหมดตันอยู่ที่ 500 แล้วเนี่ย ผู้เล่นสามารถนำผลปีศาจมาสังเวยเพื่อจุติได้ โดยผู้เล่นที่จุตินะครับจะเสียค่า stat ที่ฟาร์มมาทั้งหมด ยกเว้นฮาคินะไอสัตว์เพราะว่าแม่งฟาร์มโคตรยากเลย และถ้าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมีพลังผลปีศาจพลังนั้นเนี่ยก็จะหายไปด้วยครับและแลกกับการที่ผู้เล่นจุตินะครับสามารถกินผลปีศาจได้ 2 ผล และมีตราสัญลักษณ์จุติเท่ๆอยู่หน้าชื่อของเราด้วย และด้วย gameplay ที่น่าสนใจมากๆในสมัยนั้นครับบวกกับยูทูบเบอร์เนี่ยก็พากันแห่ไปเล่น map นี้นะครับและสร้างคอนเทนต์กันมากมาย มันก็เลยทำให้ map One Piece Legendary นะครับดังได้ไม่ยากตลอดปี 2017 กันเลยทีเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับด้วย gameplay ที่เก่า และมี map One Piece map ใหม่นะครับเกิดขึ้นมาเพียบ บวกกับ map นี้นะครับมีการทิ้งช่วงการอัปเดตที่นานมากนะครับก็เลยทำให้ผู้เล่นนะครับก็พากันแห่ไปเล่น map อื่นกันหมดนั่นเองครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ตลาดการซื้อขาย ID เกมและไอเทมภายในเกมของ map นี้ก็ยังคงสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ถึงแม้ผู้เล่นจะเหลือน้อยมากแล้วก็ตาม และก็ยังมีผู้เล่นอีกไม่น้อย ที่ย้อนกลับมาเล่น map นี้เพื่อเสพบรรยากาศและย้อนวันวานที่ครั้งหนึ่งเรายอมเปิด ID Roblox เป็น 10 จอ เพื่อที่เราจะหา Rare Box เพียงแค่กล่องเดียว ขอบคุณครับ